ขอเจริญพร แด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ผู้มีศรัทธาปสาทะในบวรพระพุทธศาสนาทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันศีลวันพระอีกวาระหนึ่ง ซึ่งท่านทั้งหลายต่างก็ละกิจการงานทางบ้านมาวัด เพื่อบำเพ็ญกุศลคุณงามความดี ตามที่พระศาสดาทรงสอนไว้คือทานศีลภาวนา ให้เกิดมีขึ้นในตน อันจะเป็นบ่อเกิดแห่งความร่มเย็นเป็นสุข <coughs> วันนี้ จะได้แสดงธรรมะ ในคาถาพุทธภาษิต ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงไว้บทหนึ่ง ดังคำบาลีว่า ธัมโมหเวรักขติ ธัมมจาริง แปลความว่า ธรรม ย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมไว้ได้ดีอย่างแท้จริง หมายความว่า เมื่อผู้ใด ประพฤติธรรม ที่ดีแล้ว ความดีนั้น ก็รักษาคุ้มครองผู้นั้น ให้ได้ผลดีให้มีความร่มเย็นเป็นสุข ทุกคนที่เกิดมาแล้วในโลกนี้ ไม่มีใครปรารถนาความทุกข์ มีแต่ว่าปรารถนาความสุขด้วยกันทั้งสิ้น ธรรมที่เป็นเครื่องรักษานี้ จึงเหมือนกับว่า เป็นเรือนที่อยู่อาศัยหรือเป็นบ้าน คนเราทุกคนต้องมีเรือนเป็นที่อยู่อาศัย ถ้าไม่เช่นนั้นก็เกิดความลำบากเวลาฝนตกฟ้าร้อง หรือไม่มีที่พักอาศัยก็ลำบาก แม้เราจะอาศัยผู้อื่น อาศัย พักบ้านอื่นก็ไม่สบายเหมือนกับบ้านเรา เหมือนกับเรามีบ้านเอง ถ้าเราไม่มีบ้านไม่มีที่พึ่งไม่มีอาศัยไม่มีเรือน ก็จะลำบากด้วยประการต่างๆจะพักหลับนอนก็ไม่สบาย จะประกอบการงานต่างๆก็ไม่สบายใจ เพราะความที่ไม่มีบ้านไม่มีเรือนเป็นที่พักเป็นที่อาศัย คนเราทุกคนนั้นจึงต้องมีเรือนรักษา ความเป็นไปของตนไว้ดี คำว่าเรือนหรือบ้านในที่นี้ แยกออกไปเป็นสองประการ คือเรือนกายอย่างหนึ่ง เรือนใจอย่างหนึ่ง เรือนกายก็ดังได้กล่าวมาแล้ว มีบ้านที่อยู่อาศัย มีเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม เพื่อป้องกันความหนาวร้อนต่างๆและอื่นๆดังที่ปรากฏแล้ว บ้านที่อยู่อาศัยนี้ ให้ความอบอุ่นให้ความร่มเย็นเป็นสุข เวลายามค่ำคืนฝนตกฟ้าร้อง ไม่มีที่อาศัยดีเท่ากับในบ้านในเรือนของเรา เพราะฉะนั้น เรือนคือบ้านดังได้กล่าวมาแล้วนี้ จึงเป็นที่อาศัยเพราะเป็นที่ป้องกันรักษาคุ้มครอง ไม่ให้เปียกฝนไม่ให้ต้องลม ไม่ให้แดดเผา เหล่านี้เป็นต้น ซึ่งเรือนกายนี้ท่านทั้งหลายก็เป็นที่ทราบดีอยู่แล้ว นี่เป็นเรือนประการแรก และประการที่สองก็คือเรือนใจ หมายความว่า ใจของคนเรานั้น ได้แก่ความรู้สึกนึกคิด แต่ความรู้สึกนึกคิดนี้ ต้องมีธรรมะเข้าคุ้มครองอย่างหนึ่งซึ่งเรียกว่าเรือนเหมือนกัน ถ้าหากว่า ใจของเราไม่มีความสุข มีความเดือดร้อนด้วยประการประการต่างๆแม้เราจะมีเรือนกายคือบ้านโตยะบ้านใหญ่โต มีทุกสิ่งทุกอย่างใช้สอยก็ตาม แต่หาความสุขได้ไม่เมื่อไม่มีเรือนใจคือธรรมะที่คุ้มครอง เพราะฉะนั้นจึงมีสุภาษิตโบราณว่า คับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยาก ด้วยเหตุนี้จึงต้องมีเรือนใจ รักษาใจของตน ใจ ในที่นี้ ท่านแบ่งเป็นเรือนไว้สามหลังด้วยกัน คือหนึ่ง เรือนหลังที่หนึ่ง ประกอบด้วยสองห้อง ห้องที่หนึ่ง ได้แก่ความเป็นผู้ไม่ ทำบาป ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จ ไม่มัวเมาในของเสพติดต่างๆ นี่เป็นเรือนกาย นี่เป็นเรือนใจประเภทที่หนึ่งหรือห้องที่หนึ่ง ห้องที่สองของเรือนใจก็คือ เมื่อไม่ฆ่าสัตว์เป็นต้นแล้ว มีเมตตาธรรม ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีสัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพในทางที่ชอบ มีกามสันโดษ ยินดีเฉพาะแต่คู่ครองของตน มีสัจจะพูดอะไรให้เป็นสิ่งที่มีความจริง มีสติ ไม่มัวเมาในสิ่งเสพติดต่างๆนี่เป็นห้องที่สอง ของเรือนหลังที่หนึ่งของใจ ถ้าบุคคลใด มีเรือนทั้งสองอย่างนี้ อยู่ในใจของตนแล้ว ก็จะได้รับความร่มเย็นเป็นสุขไม่เดือดร้อน ในห้องแรกที่ว่า ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จ ไม่มัวเมาในของเมา ดังที่กล่าวมาแล้ว แม้เพียงได้ละ เว้นจากสิ่งนั้น เพียงห้องแรกก็นับว่า เป็นกุศลผลบุญแห่งความดีงาม เมื่อเราไม่เบียดเบียนใคร ก็จะไม่มี ความเร่าร้อนใจ มีความอบอุ่นใจ ซึ่งคนทั้งหลายเรียกเราว่าเป็นคนดี พอได้ชื่อว่าเป็นคนดี ใครๆก็มีความยำเกรง เพราะคนดีนั้นไม่เบียดเบียนใคร ไม่ทำให้ใครได้รับความเดือดร้อน การไม่เบียดเบียนสัตว์ ไม่ ประพฤติผิดในทางอทินนาทาน ลักบ้างปล้นบ้างแย่งชิงบ้างขโมยบ้างหลอกลวงบ้างต้มตุ๋นบ้าง กับใครๆก็ตาม ก็จะทำให้เราเป็นผู้ที่ มีความเป็นอยู่อย่างเรียกว่าสัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบ ความเป็นผู้มีความสันโดษ ในคู่ครองของตน จะไม่เป็นเหตุให้เกิดความเดือดร้อนด้วยประการต่างๆเพราะ คู่ครองใครใครก็รักใครก็หวงแหน และไม่อยากให้เสียประเพณี ไม่ว่าชายไม่ว่าหญิง เมื่อมีใครร่วงเกินขึ้น ก็จะเป็นการเหยียดหยามน้ำใจซึ่งกันและกัน บางคนก็ทนได้บ้าง เมื่อบางคนทนไม่ได้ก็เกิด อาการโกรธแค้น ล้างผลาญประหัตประหารซึ่งกันและกัน หรืออย่างน้อยก็ต้องหย่าร้องฟ้องแตกแยกออกจากกัน แล้วลูกที่มีอยู่ก็จะเกิดความว้าเหว ไปอยู่กับพ่อก็ไม่มีแม่ ไปอยู่กับแม่ก็ไม่มีพ่อ ทุกทุกสิ่งทุกอย่างแม่ก็เป็นทุกข์พ่อก็เป็นทุกข์ลูกก็เป็นทุกข์ เพราะไม่มีการสันโดษ เพราะฉะนั้นพึงระวังเรื่องนี้ อย่าให้เกิดประพฤติผิดขึ้น พระพุทธเจ้าที่สอนเรื่องนี้ไว้ ไม่ใช่เป็นผู้สอดรู้สอดเห็นเรื่องทางโลก แต่สอนให้มีความประพฤติดี ให้มีความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน ในข้อประการที่สี่คือให้มีสัจจะ ความจริง คำพูดเป็นสิ่งที่สำคัญมาก การพูดนั้น ทุกคนที่รับฟังคำพูดจากใคร ต้องการความจริงเท่านั้น และวันหนึ่งวันหนึ่งเราได้ฟังบ่อยๆจากผู้อื่น หรือบางทีเราถามบางสิ่งบางอย่างจากผู้อื่นบ้าง เราถามเขาเขาเขาตอบมาเราต้องการความจริง หรือเขาพูดมาเราต้องการความจริง เพราะความจริงนั้นจะทำให้เกิดความไม่ผิดพลาด ถ้าคนที่พูดมาไม่จริง ไม่ถูกต้อง เราไม่ทันพิจารณาไปทำตามนั้นเข้า ก็จะเป็นเหตุให้เราทำผิดหรือพูดผิดต่อไปอีกได้ เช่น มีคนบอกว่าคนนี้เป็นคนร้าย แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นคนร้ายจริง ไปพูดต่อต่อกันไปก็ทำให้ผู้นั้นเป็นผู้เสียหาย เขาก็ได้รับความเดือดร้อน เราก็ได้รับความผิดคือพูดไม่จริงเป็นมุสาวาท เกิดความเสียหายซึ่งกันและกัน ไม่เป็นไปเพื่อความสามัคคีกัน เพราะฉะนั้นคำพูดจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ โบราณบัณฑิตท่านกล่าวว่าปากเป็นเอก เพราะว่าต้องใช้ปากนี้เป็นสื่อ เพื่อให้เกิดความรู้เรื่องต่างๆซึ่งกันและกัน ถ้าสื่อนี้ไม่ซื่อไม่ตรง ไม่เป็นความจริงก็จะเกิดความผิดพลาดด้วยประการต่างๆความมีสัจจะ จึงนับว่าเป็นคุณธรรมอันประเสริฐ ที่ควรสร้างสมไว้ในใจ เพราะฉะนั้น <coughs> ผู้ที่มี คำว่าสัจจะนี้ จึงเป็นคำที่ไม่ตายดังพุทธภาษิตว่า สัจจังเวอมตาวาจา คำสัตย์คือพูดจริงเป็นคำที่ไม่ตาย ที่ว่าคำที่ไม่ตายนั้น ให้พึงตีความหมายให้ถูกต้อง คนบอกความจริงเรื่องจริงอย่างนี้แล้วถูกฆ่าตายถูกยิงตายก็มี แต่ที่ว่าคำจริงเป็นคำไม่ตายนี่ คือหมายความว่า ทุกคนต้องการแต่ความจริงเท่านั้น ไม่ต้องการความเท็จ และโลกจะหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปอย่างใดก็ตาม เมื่อได้รับคำบอกเล่าอะไรจากใครต้องการความจริงทั้งสิ้น ความจริงจึงเป็นอมตะ ความจริงจึงเป็นความดี ความจริงจะเป็นเหตุให้ปฏิบัติดีปฏิบัติถูกปฏิบัติชอบได้ วาจาสัตย์จึงนับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ พระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้เว้นจากวาจาเท็จ เรียกว่าสมาทานศีลแล้ว พึงตั้งอยู่ในความดีคือ สัจจะในคำจริง อันจะเป็นบ่อเกิดแห่งความถูกต้องดังกล่าวมา ส่วนข้อที่ว่า ไม่ดื่มสุราเมรัยหรือของมึนเมาเสพติด อันจะเป็นเหตุให้เกิดเสียสติ ในข้อนี้ก็เป็นความดีอย่างมากทีเดียว การดื่มเครื่องดองของเมาหรือยาเสพติด ในอบายมุขท่านกล่าวว่าเป็นอบายมุขประการหนึ่งด้วย เพราะว่าที่ว่าเป็นอบายมุขนั้นคำว่าอบายแปลว่าชั่ว แปลว่าฉิบหาย มุขแปลว่าปากทางแห่งความชั่วแห่งความฉิบหาย ถ้าใคร มึนเมาเสพติด อยู่ในประเภทยาเสพติด ของดื่มเสพติด หรือเครื่องเสพติดต่างๆโดยที่ไม่จำเป็น ร่างกายไม่ได้ดื่มของอย่างนั้นก็ไม่ตาย ร่างกายไม่ได้สูบไม่ได้ดูดไม่ได้ บริโภคเหล่านั้นก็ไม่ตาย แต่คนเราเอาของเกินต่อร่างกาย มาให้กับร่างกาย จึงเกิดไปติดจึงขึ้น ก็จะเป็นเหตุให้ผิดเพี้ยนไปจากความเป็นปกติ คนเราเวลาหิวข้าว ข้าวนี้ มีความอยากความหิวจริงแต่ไม่เหมือนกับสิ่งเสพติด เพราะความหิวข้าวยังมีความอดทนได้รอได้ มาถึงบ้านข้าวไม่มีอดทนได้รอได้เพื่อหุงให้สุกก่อน แต่ผู้ที่มียาผู้ที่เสพติดในยาเสพติด พอถึงเวลาแล้วไม่สูบ เวลาเวลาแล้วไม่ได้ดื่ม ดังที่เคยทำมา ก็จะเกิดความเร่าร้อน เดือดร้อนด้วยกันทั้งบ้าน เกิดความทะเลาะวิวาทเกิดความทุบตี อะไรต่ออะไรมิตรประการต่างๆดังที่ปรากฏอยู่ เพราะใจของผู้นั้นผิดปกติ ไม่ใช่หิวแบบหิวข้าว ไม่ใช่อยากแบบอยากข้าว อยากในเรื่องเสพติดแล้วทนไม่ได้ ทนไม่ได้ก็ต้องแสวงหา ผิดถูกไม่เข้าใจ ไม่ว่าของครอบครัวลูกเมียประการใด หรือของเพื่อนบ้านที่เคยนับถือไว้เนื้อเชื่อใจประการใดก็ตาม ก็จะไม่ละไม่เว้น เพราะฉะนั้นการเสพติดจึงมีโทษมีภัย ภัยขั้นแรกก็คือตัวเราเอง และเมื่อตัวเราอยู่กับใครอยู่กับครอบครัวก็เป็นภัยต่อครอบครัวด้วย อยู่ในบ้านไหนตำบลไหนก็เป็นภัยต่อบ้านนั้นตำบลนั้น อยู่ประเทศชาติไหนก็ทำประเทศชาตินั้นให้เกิดความล่าช้า เกิดความเสียหายด้วยประการต่างๆด้วยเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอนให้เว้นให้เลิกเสีย ให้ตั้งอยู่ในคุณงามความดีคือความเป็นผู้มีสติ อย่าปล่อยให้ความมึนเมามาครอบงำจิตใจของตนซึ่งจะพาให้เสียคนซึ่งเรียกว่าเสียมนุษย์ เพราะฉะนั้น คุณธรรมในห้องนี้เมื่อมีแล้ว นับว่าจะเป็นเหตุให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข พร้อมทั้งคุณธรรมห้าประการนี้ เมื่อมีขึ้นหรือศีลห้าดังกล่าวมาแล้วนี้เมื่อมีขึ้น ยังเป็นเหตุให้บำเพ็ญคุณธรรมชั้นสูง ผู้ที่เป็นฆราวาส บรรลุธรรมชั้นสูงคือพระโสดาบัน ไม่ต้องรักษาธรรมอื่นมากรักษาศีลห้าให้บริบูรณ์ต่อเนื่องอย่างเป็นนิจ และปฏิบัติธรรมมีโอกาสมีสิทธิ ที่จะบรรลุธรรมอันเป็นโลกุตตรธรรมเบื้องต้นได้ ไม่มีสิ่งอื่นที่จะได้ดี เหมือนกับความงดเว้นจาก การประพฤติดังห้าประการซึ่งเรียกว่าศีลห้า ถ้าหากว่ายิ่งมีคุณธรรมเสริมศีลห้าให้บริบูรณ์ยิ่งขึ้นก็จะทำให้ใจเย็น อยู่เย็นเป็นสุขสบายกายสบายใจ เวลาหน้าร้อนในห้องในบ้านมันร้อนต้องมีพัดลมต้องมีแอร์ แต่เมื่อ ห้องจิตของผู้ใด ประกอบด้วยเมตตา ก็จะทำให้ใจของเราเย็นไม่ต้องใช้พัดลมก็เย็น ไม่ต้องใช้แอร์ก็เย็นเพราะเมตตาเป็นธรรมคุณธรรมแห่งความเย็น สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบไม่เบียดเบียนผู้อื่นเขาก็ทำให้เกิดความเย็น กามสันโดษไม่ล่วงเกินครอบครัวผู้อื่นเขาก็ไม่เดือดร้อนทำให้ใจเย็น พูดแต่คำที่เป็นสัจจริงไม่เคยโกหกใคร ก็จะทำให้ใจเย็น มีสติไม่ติดยาเสพติดมึนเมาก็จะทำให้ใจเย็นใจสบาย เข้าในหมู่ใดคณะใดก็ไม่ถูกต้องถูกใครเขาตราหน้า จะทำให้เกิดความสบายใจเย็นใจ ดังนั้น เมตตาสัมมาอาชีวะ กามสันโดษสัจจะสติ จึงเป็นธรรมเสริม คุณสมบัติในจิตใจของตน ให้บริบูรณ์ยิ่งขึ้น คุณธรรมทั้งสองประการศีลห้ากับธรรมห้าประการดังได้กล่าวมาแล้วนี้ เป็นเรือนห้องที่หนึ่งเป็นเรือนหลังที่หนึ่ง โดยมีสองห้อง คนเรานั้นโดยมากมักจะไม่มีเรือนหลังเดียว แม้จะยากจนอย่างไรก็ไม่ใช่หลังเดียว เช่นมีบ้านอยู่เป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัว ก็มีบ้านน้อยๆตามไร่ตามทุ่งนาของตน เวลาไปไร่ไปนาก็ไปพักเรือนน้อยๆซึ่งเรียกว่ากระท่อมบ้าง ขนำบ้างกระต๊อบบ้าง เป็นที่อยู่อาศัยของตน ผู้ที่แสวงหาธรรมะก็เหมือนกัน ก็จะมีเรือนใจเป็นเรือนหลังที่สอง เรือนหลังที่สองนี้ ก็ได้แก่สมาธิ คือความตั้งใจสงบ สมาธินั้น ก็แบ่งออกเป็นสองห้องเช่นเดียวกัน ห้องที่หนึ่ง มีสติกำหนดลมหายใจเข้าออก หายใจเข้ามีสติรู้อยู่ว่าพุทหายใจออกมีสติรู้อยู่ว่าโธ ทำสมาธิคือพุทโธพุทโธ ใจของบุคคลย่อมย่อมสงบและย่อมเย็น ทำสมาธิให้บ่อยๆให้มากๆใจสงบมากขึ้นใจเย็นด้วยเป็นบุญด้วย จะทำให้เกิดสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบด้วย และเกิดปัญญาด้วย การทำสมาธิแต่ละครั้ง ถึงใจจะไม่สงบก็ไม่เป็นไร ได้บุญทั้งสิ้น สมมติว่า เราทำสมาธิ ครั้งละ ยี่สิบนาทีหรือสิบนาที สิบนาทีที่เรานั่งสมาธินี้ เราจะหาวิธีการทำให้ใจสงบด้วยการนึกถึงพุทโธ ถึงแม้ใจไม่สงบเราก็ได้บุญ ได้บุญนั้นเห็นได้สองประการ คือหนึ่ง บุญเกิดขึ้นจากการอบรมจิตที่นึกถึงพระพุทธเจ้า คือพุทโธ สอง บุญที่เกิดจากในขณะนั้น เราไม่ต้องไปคิดร้ายคิดอิจฉาริษยาคิดถึงคนอื่นคิดถึงเรื่องราวคนอื่น ทำให้ใจของเราผ่องแผ้ว ตรงกันข้ามช่วงสิบนาทีนี้ถ้าเราไม่นั่งสมาธิ เราอาจจะนึกถึงเรื่องราวต่างๆชอบบ้างไม่ชอบบ้าง หรือบางทีนึกอิจฉาริษยากันบ้าง หรือนึกถึงเรื่องที่เคยโกรธกับคนนั้นบ้างคนนี้บ้างเหล่านี้ทำให้ใจอยู่ในสภาพของ โลภะโทสะโมหะทั้งสิ้น ไม่เป็นบุญเป็นบาป ไม่เป็นกุศลเป็นอกุศล ไม่ใช่ของดีเป็นของไม่ดี ถ้าเรานึกอยู่ แต่พุทโธคือทำใจของเราให้สงบ ใจของเราก็ไม่ว้าวุ่นคนอื่น ถึงแม้จะรู้เรื่องของคนอื่นแล้วก็ช่างเขาไม่ใช่เรื่องของเรา เอาเรื่องของเราดีฝ่า เอาใจของเราดีฝ่าใจของเราเป็นอย่างไร พึงดูแลรักษาใจของเราให้ดี ให้เป็นธรรมโมหเวรคติธรรมจาริง เอาธรรมมารักษาใจเอาใจมาเป็นเรือน ใจเมื่อมีธรรมรักษาใจก็เป็นเรือนที่สงบ นี่ห้องที่หนึ่งของเรือนที่สอง ห้องที่สองของเรือนที่สองก็คือ มีสติพิจารณากาย ว่ากายของเรานี้ผมขนเล็บฟันหนังด้วยประการต่าง เกิดมาแล้วก็ต้องแก่เจ็บตายไป ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเปลี่ยนแปลงไป และกายของเรานี้ทุกสิ่งทุกอย่างเต็มไปด้วยของไม่สะอาด ผมก็ไม่สะอาดขนก็ไม่สะอาดเล็บก็ไม่สะอาดฟันก็ไม่สะอาดหนังก็ไม่สะอาดเนื้อหนังภายในภายนอกล้วนแล้วแต่เต็มไปด้วยของไม่สะอาด ความพิจารณารู้อย่างนี้จะทำให้เกิดปัญญาด้วยจะทำให้เกิดความสงบด้วย เมื่อพิจารณาไปมากๆเกิดความสงบขึ้นก็จะเกิดสติ เมื่อมีสติแล้วก็จะเกิดปัญญาต่อไป เพราะฉะนั้นการทำใจให้สงบ ในเรือนหลังที่สองนี้ทำใจให้สงบอย่างหนึ่ง และมีสติพิจารณาอย่างหนึ่ง เมื่อบังเกิดมีขึ้นบุคคลก็ชื่อว่าสร้างเรือนหลังที่สองนี้ไว้ อันจะเป็นบ่อเกิดให้ความอบอุ่นใจมากยิ่งขึ้น ดีกว่าเรือนหลังที่หนึ่งมั่นคงกว่าเรือนหลังที่หนึ่ง มีคติบุญคติความดีกว่าหลังที่หนึ่ง แต่ก็ ถ้าหากว่ามีสติมีปัญญามีความสามารถ ก็พึงสร้างเรือนหลังที่สามได้แก่ปัญญา ปัญญาความรอบรู้ความเฉลียวฉลาด ได้พบได้เห็นได้ยินได้ฟังสิ่งหนึ่งสิ่งใด ใช้ปัญญาพินิจพิเคราะห์ ดูให้เกิดความรอบคอบเสียก่อน ว่าอะไรเป็นอะไร บางที่เห็นแล้วยังไม่แน่ใจพิจารณาดู ซ้ำเข้าการใช้ปัญญาพิจารณาซ้ำเข้าสิ่งที่เห็น การใช้ปัญญาวิเคราะห์สิ่งที่ได้ยินได้ฟัง การพิจารณาใช้ปัญญาพิจารณาวิเคราะห์สิ่งที่ได้รู้มา จะเป็นเหตุให้เกิดความถูกต้องเป็นเหตุให้เกิดความเฉลียวฉลาด เป็นเหตุให้เกิดความดีงาม ปัญญานั้นมีสองลักษณะเพราะปัญญานี้จึงควรแบ่งเป็นสองห้องด้วยกัน ลักษณะหนึ่งของปัญญาได้แก่การรู้เหตุผล รู้ตามความเป็นจริงในความเป็นเหตุผล หลังห้องที่สอง รู้ตามความเป็นจริงในลักษณะของความเป็นจริง ปัญญาข้อที่แรกหรือห้องแรกที่รู้ไปตามเหตุผล ก็รู้ว่าทุกข์ที่เกิดมานี้มาจากอะไร เช่น ความตายความเจ็บแก่ความเจ็บมาจากอะไร ก็มาจากความเกิด ความเกิดขึ้นแล้วผลก็คือความแก่ความเจ็บและก็ความตายอันนี้เรียกว่ารู้เหตุรู้ผล หรือความทุกข์ที่เกิดขึ้นความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นมาจากอะไร ก็พิจารณาหาเหตุ อย่ารู้แต่ความทุกข์อย่างเดียว เพราะทุกข์ที่จะเกิดขึ้นมานั้นมีมามีเหตุมาเป็นต้นเหตุทั้งสิ้น มีเหตุมาเป็นมูลทั้งสิ้น ไม่ใช่ทุกข์จะเกิดขึ้นมาลอยๆอย่างหนึ่งอย่างใดก็ตามเกิดขึ้นมาลอยๆไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีเหตุย่อมมีปัจจัยเกิดขึ้นแทนเกิดขึ้นมา จึงต้องใช้สติปัญญา พิจารณาไปหาเหตุเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้อริยมรรค พระโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเราเรียกว่าตรัสรู้อริยสัจสี่ ก็เพราะทุกข์คือชาติปิดุขาชราปิดุขามรณัมปิดุขังความเกิดความแก่เป็นทุกข์และพิจารณาพระองค์พิจารณาต่อไปว่า สิ่งเหล่านี้มาจากอะไรก็มาจากสมุทัยคือตัณหา ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ จึงต้องดับที่ตัณหา ให้ตัณหานั้นหมดไป จึงจะสิ้นทุกข์ได้ ด้วยเหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมีพระสติปัญญารู้จักเหตุรู้จักผล เมื่อเราใช้สติปัญญารู้จักเหตุกับผลก็ชื่อว่า มีเรือนคุณธรรม ในหลังที่สามนี้ห้องที่หนึ่ง ห้องที่สอง รู้จริงตามลักษณะ คำว่ารู้จริงตามลักษณะก็คือหมายความว่า ชีวิตของคนเราที่เกิดมาแล้วนั้น ตกอยู่ในลักษณะสามคืออนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกขังความเป็นทุกข์ความแปรปรวน อนัตตาความบังคับบัญชา ห่วงห้ามไม่อย่างหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ อนิจจังความไม่เที่ยงนั้น เราจะรู้ได้ด้วยตัวของเราเองเช่น เวลานี้ถึงแม้เราจะโตแล้วเป็นคนมีอายุแล้วก็ตามก็ต้องรู้ว่าเราเคยเกิดเป็นเด็ก พ้นจากความเป็นเด็กก็มาเป็นหนุ่มเป็นสาว พ้นจากความเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นคนกลางคนกลางคนเป็นคนแก่และเป็นคนเฒ่า สู่ถึงระดับนี้บ้างไม่ถึงบ้างล้มหายตายจากไปบ้าง มีสภาพความเป็นจริงอย่างนี้ เกิดแล้วต้องแก่ไม่มีใครที่ไม่แก่ไม่มีแก่แล้วเจ็บ ไม่มีใครที่ไม่เจ็บไม่มีเกิดแก่เจ็บแล้วไม่มีใครไม่ตายไม่มี ทุกคนต้องตายทั้งสิ้นมีลักษณะแห่งความเป็นจริง ควรรู้สึกศึกษาในสิ่งเหล่านี้ตามความเป็นจริง ที่พระศาสดาสอนไว้ในอภิณหปัจจเวกว่า เรามีความแก่เป็นความธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ เรามีความเจ็บเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไปได้ เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ เรามีกรรมเป็นของตัว จะต้องเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งหลายทั้งสิ้น เรามีกรรมเป็นของของตัวทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ด้วยเหตุด้วยผลด้วยใช้ปัญญาพิจารณาให้เกิดความรู้เห็นตามความเป็นจริง ไม่มีอะไรที่จะทำให้พิเศษเหนือไปฝ่านี้เกิดมาแล้วไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายเป็นไปไม่ได้ เมื่อใช้ปัญญาสติปัญญารู้เห็นตามความจริงลักษณะอย่างนี้ สิ่งที่จะเป็นประโยชน์ขึ้นในชีวิตก็คือความรู้จริงเป็นเหตุให้เกิดความไม่ประมาท ไม่ประมาทในชีวิตไม่มัวเมาในชีวิต ทำกิจการงานงานการงานใดๆทรัพย์สินเงินทองเกิดขึ้นก็ไม่ประมาทรู้จักใช้รู้จักเก็บ ไว้เพื่อดูแลรักษาตัวเองและครอบครัวในวันหน้า ไม่ไปใช้ในทางมัวเมาซึ่งเสียประโยชน์อันจะเป็นเหตุให้ เป็นคนยากจนต่อไป เพราะฉะนั้นความเป็นผู้ไม่ประมาทจึงเป็นเหตุให้รักษาแม้แต่ทางโลกคือการครองเรือนก็ได้ ส่วนทางธรรมนั้นมีผลมาก เมื่อผู้ใดไม่ประมาทแล้วย่อมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในศีลสมาธิปัญญา ให้เกิดมีขึ้นผลก็คือจะทำให้สามารถถึงความพ้นทุกข์ก็ได้ เพราะฉะนั้น ห้องที่สองของปัญญานี้จึงเป็นคุณธรรมอันล้ำเลิศที่จะนำพาบุคคลให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริง สรุปใจความว่าธรรมลักษณะคาถาที่แสดงมาแล้วว่า ธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง ธรรมย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมได้จริงเมื่อบุคคลใดประพฤติธรรม มีเรือนกายเรือนใจ ดังได้กล่าวมาแล้วบริบูรณ์ท่านผู้นั้นก็จะเกิดความเล่นร่มเย็นเป็นสุขดังปรารถนาจงทุกประการ ได้แสดงพระธรรมเทศนาพอสมควรแก่เวลาด้วยประการฉนี้ ลำดับต่อไป <coughs> พึงตั้งใจอบรมสมาธิ ได้แก่การทำใจให้สงบคือภาวนา สักครู่หนึ่ง <coughs> สักขณะหนึ่ง เพื่ออบรมใจของเราให้เกิดความตั้งมั่น ให้เกิดความสงบ เพราะความตั้งมั่นและความสงบ เกิดในจิตของเรานั้นเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุด เป็นกุศลอย่างมหาศาล เป็นทางก้าวไปถึงความดีงาม บุคคลที่เกิดมาแล้ว พ้นจาก ความทุกข์ทั้งปวงได้ ก็ต้องอาศัยความสงบ และความตั้งมั่นในจิตใจเป็นพื้นฐาน เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจ ทำความสงบในจิตใจ ของตนให้ดีงามแล้ว ให้เกิดความอุ่นใจในความสงบแล้ว นึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระสงฆ์ ให้เกิดความมั่นใจแล้ว นึกในใจว่าพุทโธพุทโธ มีสติรู้อยู่เมื่อเวลานึกว่าพุท เมื่อมีสติรู้อยู่เมื่อเวลานึกว่าโธอย่าให้ขาดสติให้สติเป็นผู้รู้ตามรู้อยู่ นี่เรียกว่าทำสมาธิ เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไปจงพากันตั้งใจทำสมาธิ ให้ใจของเราตั้งมั่นให้ใจของเราสงบตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป